ดีใจนะครับที่กลับมา เจอกันเตรียมรับ ทหารนักเรียนเสนะครับกลับมาเรียน อันนี้เป็นการ foreseen ในเรื่องของการประมาณสถานการณ์ ก็ต้องขอบคุณรอง อยากให้พวกเราเห็นว่าในเรื่องของการ ทำงานการวางแผนเนี่ยเราต้องคิดล่วงหน้า ครับเพราะฉะนั้นเรามากันวันนี้ก็ ช่วยเหลือกันในการทำงาน อย่างที่ผบ.เคยบอก โรงเรียนเสของเรา คือ ถิ่นที่แห่งชีวิต นั่นหมายความว่าที่นี่คือที่ทำกินของเรา เราได้เลี้ยงดูครอบครัว ได้เลี้ยงดูตนเอง สิ่งที่เราจะตอบแทนได้ ก็คือการดูแลสถานที่ให้เกิดความภูมิฐาน ใครมาใครไปรู้สึกพราย เมื่อสถานที่เรามีของการอยู่ร่วมกัน ฝากพวกเราไว้ตรงนี้ ในส่วนของผบ.เอง เกียรติในหน้าที่ มีมานะรักษาวินัย ตอบโจทย์ทั้งหมด ทั้งการอยู่ร่วมกัน การดูแลครอบ หน่วยงานและกองทัพอากาศต่อไป ขอบคุณครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ล มพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง